รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอกับน้องแอมจิราภาอาริธานคนดีคนเดิมมารายงานตัวกันแล้วค่ะ
ท้ายปีแบบนี้หลาย ๆ คนค่ะ ก็คงอยากจะ relax อยากจะพักผ่อนกันแล้วใช่ไหมคะ แนะนำเลยค่ะกับ Life Minute Home Cafe แห่งนี้ตอบโจทย์จริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม และไม่ได้ตอบโจทย์แค่คุณผู้ชมเท่านั้นนะคะ ยิ่งถ้าใครมีลูกรักสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักของเรา ร้านนี้ Pet Friendly อีกด้วยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้ามาแล้วดีต่อใจดีต่อสุขภาพเพราะว่าเครื่องดื่มอร่อยมาก ๆ แล้วก็healthy สุด ๆ และก็ยังดีต่อน้องหมาน้องแมวของเราอีกด้วยค่ะ
ส่วนวันนี้รายการ Auto Life TV มีอะไรมาเสิร์ฟบ้างมาติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาคุยถึงการแข่งขันด้านสงครามราคา หรือ BEV แบรนด์จีนค่ะคุณผู้ชม ในช่วงของ Auto Life Event จะได้พบเจอกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ ในสัปดาห์นี้แต่ละค่ายมีการเปิดตัวหรือว่าจัดกิจกรรมอะไรส่งท้ายปีกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันค่ะ ในช่วงของ Auto Life Knowledge พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ trick ดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย และอีกหนึ่งช่วงที่ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ในช่วง Auto Life on Tour พี่นกและก็ครอบครัวค่ะ อยู่กับ PPV รถอเนกประสงค์แบบ 3 แถว 7 ที่นั่งคุณผู้ชม อย่าง Nissan Terra Sport กับการเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวแบบสายธรรมชาติ แล้วก็เป็นแบบ Family Trip นะคะ ที่ทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยงอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก MAZDA CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ New MG4 Electric Icon
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ คุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่เป็นแฟนๆ รถพลังงานไฟฟ้า 100%หรือว่ารถ EV ห้ามพลาด เพราะว่าวันนี้พี่นกศักดิ์ณรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่ที่จั่วไปว่าวันนี้แฟนๆ รถไฟฟ้าห้ามพลาดนะ เราจะมามัดรวม
อ่าฮะ
มัดจุกเลยป่ะคะ
ครับผมก็มัดรวมเรื่องของรถ EV ในบ้านเราในช่วงปลายปีนี้
โอเค โดยเรามาเริ่มกันที่ BYD เลยค่ะพี่นก
คือ ซื้อรถของเขาเนี่ย ในช่วงนี้นะจนถึงสิ้นปีเนี่ยแล้วก็เขาจะมีการจับรางวัลก็รับสิทธิ์ลุ้นรถ Atto 3 3 คันนะครับรวมถึงรับสิทธิ์รับคืนเงินอีก 100,000 บาท พร้อมแพ็กเกจเรเวแคร์นะครับรวมสิทธิ์แล้วมูลค่ากว่า 300,000 บาทนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของประกันภัยเขามีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนะซื้อรถของเขาเนี่ย smart home charger ก็คือ wall charge ที่เราพูดถึงนะดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% ดาวน์ 25% ผ่อน 48 เดือน ค่าบำรุงรักษาค่าแรงค่าอะไหล่ฟรี 8 ปี 160,000 กิโลเมตรนะครับเรื่องของ warranty 8 ปี 160,000 กิโลเมตรนะครับรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรรวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 8 ปีเต็มอีกค่ายหนึ่งนะครับ Great Wall Motor
อะ ถัดมา ค่ะ
ก็ ในรุ่น Ora 07 เนี่ยโปรโมชั่นของเขาก็มีดอกเบี้ย 1.69% นะครับแล้วก็ผ่อนนาน 48 เดือนพร้อม Home Charger นะครับฟรีค่าอะไหล่ค่าแรงตามระยะทางในภายในระยะเวลา 5 ปีหรือ 75,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปี ฟรีบริการแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตและระบบสั่งการภายในรถเป็นระยะเวลา 3 ปี ก็เป็นโปรโมชั่นที่ทาง
Great Wall Motor
Great Wall Motor ให้กับลูกค้านะครับ มาที่ค่ายที่เก๋าสุดและในเรื่องของรถ
ใช่ค่ะ
EV ในบ้านเรานะครับ ก็คือ MG เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษเรื่องของระดับราคาเลยนะ MG4 Electric เนี่ยรุ่น D นะครับจากราคาปกติ 869,000 บาท หายไป 100,000 บาทนะครับเหลือ 769,000 บาทนะครับรุ่นX เนี่ยราคาจาก 969,000 บาท ลงไป 100,000 บาท เหลือ 869,000 บาทนะครับซึ่ง แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรนะครับขณะที่ MG ZS EV นะครับก็มีราคาลดลงไปนะครับในรุ่น D นะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยราคา 949,000 บาท ลงไป 90,000 บาท เหลือ 859,000 บาทนะครับรุ่น X นะครับจาก 1,023,000 บาท ลดลงไป 94,000 บาท เหลือ 929,000 บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นการลดราคาลงไปที่ในระดับแสนบาทเลยนะครับ นี่คือค่าย MG Tesla เนี่ยเขามีในส่วนของโมเดล Y นะราคาเริ่มต้นที่ 1,699,000 บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 1.89% นะครับแล้วก็โมเดล 3 ราคาเริ่มต้นที่ 1,599,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นมีระดับราคาแล้วก็มีโปรโมชั่นที่ มีต่อเนื่องมาตลอดนะครับก็เป็นในเรื่องของการทำตลาดของ Tesla นะครับ แบรนด์นี้ดีกว่าค่าย Hyundai โปรโมชั่นของเขาเนี่ยก็มีเรื่องของค่าแรงฟรีการเช็คค่าแรงครั้งที่1ถึง10เนี่ยนาน 10 ปีนะครับหรือ 150,000 กิโลเมตรนานมาก
โอ้โฮ10ปีเลยเหรอ
ครับผม รับประกันแบตเตอรี่นะครับ8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ warranty 5 ปี
อืม
150,000 กิโลเมตรรวมถึงสิทธิพิเศษต่างๆนะครับเรื่องของ Home Charger ก็มีติดตั้งให้นะครับนี่คือในส่วนของ Hyundai Ioniq 5 นะครับ
ใช่ค่ะ
Ioniq 5 เนี่ยครับ อีก ค่ายหนึ่งนะครับ ค่ายนี้ก็ ปีที่แล้วยอดขายดีมากคือ Neta V นะครับ
เน ต้าเนี่ยเลยอ่ะ
Neta V เนี่ย โปรโมชั่นคือลดราคาลงไป 50,000 บาท เหลือ 499,000 บาทนะครับ
อือฮึ
แต่ไม่ได้แค่นั้นไงเขามีเรื่องของการฟรีชุดแต่ง รอบคัน สเกิร์ตรอบคันต่างๆ
ก็คือมาพร้อมเลย
ใช่ครับ เครื่องชาร์จ wall box มีให้นะครับ
ค่ะ
รับประกันรถยนต์ 5 ปี 150,000 กิโลเมตรมีให้นะครับ รับประกันมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรมีให้ ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรมีให้ เรียกว่ามีมาให้ครบเลยนะครับ ในส่วนของ Neta V กับระดับราคา 549,000 บาทนะครับ แต่โปรโมชั่นคือ 499,000 บาท
99,000 บาทคุณผู้ชมค่ะ
ฉางอันเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษเนี่ย
ค่ะ
คือมูลค่ารวมกว่า 250,000 บาทสำหรับคนที่ซื้อ Deepal ทุกรุ่นนะ ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบพื้นฐานนะ home charger ก็พื้นฐานนะฮะ
ค่ะ
สายชาร์จเคลื่อนที่ Emergency Charge นะแล้วก็สายต่ออุปกรณ์ V2L นะครับ ฟรีค่าจดทะเบียน รับประกันตัวรถ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 240,000 กิโลเมตร อันนี้น่าสนใจนะ
อือหือ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี อันนี้ก็
น่าสนใจมากค่ะ
น่าสนใจ การบำรุงรักษา 8 ปีหรือ 10 ครั้งนะครับ ข้อเสนอดอกเบี้ยพิเศษ 1.88% ดาวน์ 25% นะครับ ผ่อน 48 เดือนนะครับ ก็อีกค่ายคือ AION นะครับ โดย AION Y Plus รุ่นพรีเมียมเนี่ยจากราคาที่เขาตั้งเริ่มต้นนะคือ 1,99,900 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ AION Y Plus 490 Elite เนี่ยราคา 999,900 บาท ก็คือ 1 ล้านบาทเนี่ยนะ พอเขาดูแล้วสถานการณ์ สู้ไม่ได้นะ เขาลงมาอีกรุ่นละแสนเลยนะ ลงมาเหลือที่ 999,900 บาทนะครับ กับ 899,900 บาทนะครับ คือลงมาอีก 100,000 บาท
ก็คือทุกรุ่น 100,000 100,000 หมดเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ข้อมูลดีมากคุณผู้ชมบอกแล้วว่าช่วง Auto Life Society ห้ามพลาดนะคะ และแน่นอนค่ะ ไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อค่ะ
Autolike Event.
ในโอกาสครบรอบ 12 ปี และก้าวเข้าสู่ปีที่ 13 ของ AutoLike TV นำโดยคุณศักดิ์ณรงค์ฉันทศาสตร์บรรณาธิการบริหาร รายการ AutoLike TV ทางททบ 5 และเว็บไซต์ www.autoliketv.com รวมถึง YouTube AutoLike TV พร้อมด้วยพันธมิตรที่หลากหลาย ได้ดำเนินโครงการขับไปให้น้องหรือ Drive to Give ครั้งที่ 10 ด้วยการเดินทางสู่วัดบ้านอ้อและโรงเรียนวัดบ้านอ้อซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลอมฤต อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆ ตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถมศึกษา รวมถึงมัธยมศึกษา และบุคลากรในโรงเรียนจำนวนกว่า 200 คน พร้อมด้วยการส่งมอบสิ่งของที่จำเป็นต่างๆ อาทิ ตู้กดน้ำเย็น พัดลมเพดาน พัดลมผนัง และอื่นๆ รวมถึงทุนการศึกษารวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 18,888 บาท เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนต่อไป โดยมีพระครูวิบูลย์ประชากิจ หลวงพ่อสงวน เจ้าอาวาสวัดบ้านอ้อ และคุณมนทามงคลแท้ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านอ้อ บ้านอ้อวิทยาคาร เป็นตัวแทนรับมอบณวัดบ้านอ้อ และโรงเรียนวัดบ้านอ้อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ กลุ่มตรีเพชรนำโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัด เดินหน้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ตอกย้ำการเป็นนิติบุคคลที่ดีและสร้างสังคมที่ยั่งยืน ภายใต้โครงการตรีเพชรกรุ๊ป Save the Earth ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 ซึ่งโครงการดังกล่าวได้ริเริ่มขึ้นเมื่อปี 2559 เป็นโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมที่คำนึงถึงทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ผ่านการปรับปรุงระบบพลังงานและทรัพยากรต่างๆ ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังเสริมสร้างความตระหนักรู้ของพนักงานและส่งเสริมวัฒนธรรมเพื่อความยั่งยืน ซึ่งปีนี้ได้จัดกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมขึ้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี โดยมีผู้บริหารและพนักงานกลุ่มตรีเพชรกว่า 120 คน ร่วมกันปลูกต้นไม้และยิงเมล็ดพันธุ์ปลูกป่าจำนวนเท่ากับพนักงานในกลุ่มตรีเพชรคือ 3,311 ต้น รวมถึงทำฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในหน้าแล้ง ลดการพังทลายของหน้าดิน โดยกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการรณรงค์ให้พนักงานมีจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ได้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ ซึ่งตรีเพชรจะยังคงดำเนินกิจกรรมเหล่านี้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไปครับ
We intend to expand our efforts to the community through CSR activities. As we are working on this sustainability journey, let's remember that each action, big or small, contributes to a brighter and greener future. We can make an impact for generations to come. Let's continue this journey together.
TOYOTA Gazoo Racing Team Thailand ยกทีมนักแข่งโปรโมทงาน TOYOTA Gazoo Racing Festival 2023 in Bangkok ณ บูธ TOYOTA ในงาน MOTOR EXPO ครั้งที่ 40 ที่ผ่านมา และเป็นครั้งแรกที่ TOYOTA นำรถแข่งตัวโหดระดับ rare item มาโชว์สมรรถนะและความแรง ให้ได้ชมกันเต็มตาแบบติดขอบสนาม โดยพบกับการรวมตัวของนักแข่งฝีมือระดับพระกาฬดีกรีระดับโลกของ TOYOTA มากมายนำทีมโดยโมริโซหรือมิสเตอร์อากิโอะโตโยดะ พร้อม Rookie Racing Team จากประเทศญี่ปุ่น ที่จะมาขับ Car Performance Show เพื่อตอกย้ำสมรรถนะอันยอดเยี่ยมระดับ top line ของรถยนต์ TOYOTA ในตระกูล GR พร้อมนำรถแข่งรุ่นพิเศษที่หาชมได้ยากมาให้ชมกันอย่างเต็มตาเอาใจแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตให้ชมฟรีกันอย่างจุใจ ในวันอังคารที่ 19 ธันวาคมนี้ที่ TOYOTA Alive บางนาครับ นอกจากนี้ยังเตรียมพบกับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนัดสำคัญส่งท้ายปี Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy 2023 รายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมาราธอนต่อเนื่อง 10 ชั่วโมง โดยนักแข่งมืออาชีพในสังกัด Toyota Gazoo Racing Team Thailand พร้อมชมสมรรถนะของรถยนต์พลังงานทางเลือกทั้ง Yaris Turbo e-Fuel และ Corolla Altis e-Fuel โดยทีมแข่งชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น Rookie Racing Team และยังนำรถพลังงานทางเลือกอย่าง ORC Rookie GR Corolla S2 Concept และ ORC Rookie GR 86 CNF Concept รวมถึง Prius Hybrid มาลงแข่งขันในรายการนี้ด้วย ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้ ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยดร.วีระแข็งกสิการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และคุณสุนีศรีสง่าตระกูลเลิศ ผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมเปิดโครงการประกวดวาดภาพระบายสี TOYOTA รถยนต์ในฝัน TOYOTA Dream Car Art Contest 2024 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ TOYOTA Alive บางนา สำหรับโครงการ TOYOTA Dream Car Art Contest 2024 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดรถยนต์ในฝัน โดยมีรายละเอียดของโครงการและการรับสมัครเข้าประกวด จำแนกเป็น 3 รุ่นระดับอายุนั่นคือ ระดับอายุต่ำกว่า 8 ปี ระดับอายุ 8-11 ปี และระดับอายุ 12-15 ปี โดยแต่ละระดับรางวัลที่ 1 ทุนการศึกษา 30,000 บาท โล่รางวัลและประกาศนียบัตร พร้อมถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลที่ 2 ทุนการศึกษา 20,000 บาท โล่รางวัลและประกาศนียบัตร รางวัลที่ 3 ทุนการศึกษา 10,000 บาท โล่รางวัลและประกาศนียบัตร พร้อมด้วยรางวัลชมเชย 7 รางวัล ทุนการศึกษา 2,000 บาท และประกาศนียบัตร โดยสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมประกวดภาพวาดระบายสี ในหัวข้อ TOYOTA รถยนต์ในฝัน หรือ TOYOTA Dream Car Art Contest 2024 ได้ที่ผู้แทนจำหน่าย TOYOTA ทั่วประเทศครับ
Auto Like Knowledge.
ผ่านพ้นงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Motor Expo 2023 ไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ โดยคุณสัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานจัดงานได้เปิดเผยว่า นับเป็นงานฉลองครบรอบ 40 ปีที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยเฉพาะยอดจองรถในงานจำแนกเป็นรถยนต์ 3,248 คัน รถจักรยานยนต์ 7,373 คัน โดยเป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป 61.6% และเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 38.4% พร้อมด้วยตัวเลขเงินหมุนเวียนในงานราว 72,000 ล้านบาท และมีผู้เข้าชมงานสูงถึง 1,503,030 คน สำหรับ 10 อันดับยอดจองรถยนต์สูงสุดในงานประกอบด้วย อันดับที่ 1 TOYOTA 7,245 คัน อันดับที่ 2 HONDA 6,149 คัน อันดับที่ 3 BYD 6,119 คัน อันดับที่ 4 Aion 4,568 คัน อันดับที่ 5 MG 3,568 คัน อันดับ 6 ฉางอัน 3,549 คัน อันดับ 7 GWM 3,524 คัน อันดับ 8 ISUZU 2,460 คัน อันดับ 9 NISSAN 2,459 คัน และอันดับที่ 10 MAZDA 2,159 คันครับ HONDA Certified Used Car โดยบริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัด บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ HONDA ใช้แล้วที่ได้มาตรฐานและครบวงจร พร้อมตอบโจทย์การใช้งานในทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ด้วยรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดี ราคาโดนและมีประวัติชัดเจน มาพร้อมการรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี พร้อมอำนวยความสะดวกโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน ณ โชว์รูมและศูนย์บริการ HONDA ที่มีสัญลักษณ์ HONDA Certified Used Car 55 แห่งทั่วประเทศ โดยลูกค้าจะได้รับความมั่นใจด้วยการคัดสรรและตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพรถยนต์ HONDA ใช้แล้ว ทั้งภายในและภายนอก 200 รายการ อาทิระบบเครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง คุณภาพสี มีการตรวจสอบว่าไม่มีอุบัติเหตุการชนถึงโครงสร้างตัวรถ และปรับสภาพให้พร้อมใช้งานด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานโดยช่าง HONDA ผู้ชำนาญการ ที่ผ่านการอบรมมาตรฐานจากบริษัท พร้อมอำนวยความสะดวกในการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน เชื่อถือได้ด้วยประวัติรถยนต์ HONDA ที่ใช้แล้วชัดเจน เลขบอกระยะทางถูกต้องไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour พี่นกและก็ครอบครัววันนี้อยู่กับ PPV รถอเนกประสงค์แบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง อย่าง NISSAN Terra Sport ค่ะ เวอร์ชั่นตกแต่งสปอร์ตด้วยชุดอุปกรณ์คือโทนดำล้วนๆเลยคุณผู้ชม กับการเดินทางท่องเที่ยว feel ธรรมชาติ และ Family Trip ไปกันที่ทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับพี่นกและครอบครัวเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาเดินทางแบบเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับรถสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งเป็นรถในกลุ่มของ PPV นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับนี่คือ NISSAN Terra รุ่น Sport นะครับโดยในส่วนของรุ่น Sport นะครับก็ได้รับการตกแต่งพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์สีดำตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับรวมถึงภายในเนี่ยก็เน้นเรื่องของโทนสีดำนะครับคือถ้าเรามองถึง NISSAN Navara ซึ่งเป็นปิกอัพนะครับเขาจะใช้รุ่น Black Edition นะครับแต่ NISSAN Terra เนี่ยใช้รุ่นว่า NISSAN Terra Sport นั่นเองครับ และวันนี้เราจะเดินทางด้วยรถคันนี้นะครับแบบเป็นครอบครัวนะมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับระหว่างทางเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปแวะที่ทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเส้นทางรวมถึงรายละเอียดและบรรยากาศของสถานที่ที่เราไป ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับที่จุดชมวิวเขายายเที่ยงนะครับซึ่งต้องถือว่าการเดินทางในระยะทางอยู่ประมาณสัก205 กิโลเมตรนะครับกับการขับขี่ NISSAN Terra แห่งนี้นะคันนี้เนี่ยขึ้นมาวันนี้เนี่ย ขับได้แบบสนุกสนานนะครับแต่อัตราสิ้นเปลืองที่ออกมาคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับอยู่ที่ 13.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเส้นทางที่เราขับมาเนี่ยรถติดพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นวันที่กึ่งๆวันหยุดยาวนะครับคนเดินทางเยอะมากครับบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของ สถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ก่อนจะออกมาพูดคุยกันถึงบทสรุปของการใช้งานของ NISSAN Terra Sport คันนี้ในเรื่องของการใช้งานแบบเป็นครอบครัวว่าเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้นะครับเราปั่นจักรยานขึ้นมาบนสันเขื่อนของ อ่างเก็บน้ำลำตะคองด้านบนนะครับ คืออย่างนี้ครับที่ จุดบริการที่เราเดินออกจากรถแล้วก็ไปที่จุดบริการก็จะมีร้านอาหารแล้วก็ ขายเครื่องดื่มนะครับก็มีเป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับระดับราคาก็อยู่ปานกลางนะครับแล้วก็มีจักรยานให้เช่านะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับพอมีเวลาเนี่ยพาครอบครัวมาท่องเที่ยว นอนพักสักคืนหนึ่งนะครับชมบรรยากาศแล้วก็สูดอากาศดีๆเนี่ยผมถือว่า เป็นการให้เวลากับครอบครัวที่ดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ และสำหรับ พาหนะของเราในทริปนี้นะครับรถสำหรับครอบครัว NISSAN Terra Sport คันนี้เนี่ยกับบทสรุปในการเดินทางในทริปนี้นะครับย้ำมาเสมอว่านี่คือรถดีที่ถูกลืมนะครับเพราะว่ากับระดับราคาซึ่งที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นคือมีราคาตั้งแต่ 1,199,000 บาทตีเป็น 1,200,000 บาทนะครับกับคันนี้ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับเป็นรุ่นสปอร์ตตกแต่งพิเศษเรื่องของการใช้ วัสดุสีดำต่างๆรอบคันทั้งภายนอกและภายในนะครับกับระดับราคา 1,555,000 บาทนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ครบครันเรื่องของการขับขี่พละกำลังของเครื่องยนต์ครับ190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับถือว่าเพียงพอกับการเดินทางไปได้ทั่วประเทศครับขณะที่การใช้พื้นที่ภายในเนี่ยผมถือว่าเขาจัดสรรพื้นที่ภายในทั้ง3แถว7ที่นั่งเนี่ยได้ลงตัวนะครับนอกจากนี้เรื่องของความสะดวกสบายภายในนะครับเรียกว่ามีมาให้ครบครันครับขณะเดียวกันในเรื่องของระบบแอร์ผมถือว่าเป็นจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับผมว่า Nissan Terra Sport คันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
มากี่ครั้งก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงธรรมชาติกับ Life Minute Home Cafe ตรงนี้เลยค่ะ ย่านถนนศรีนครินทร์สวนหลวงร9อยู่ในกทมของเรานี่เองค่ะ ส่วนใครอยากจะมานะคะ ที่ร้านเนี่ยแนะนำว่ามาได้ทุกครอบครัวเลยดีกว่านะคะ จะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นเพื่อนๆอยากจะมาสังสรรค์ หรืออยากจะมานัดแบบ afternoon tea ก็ได้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ กับอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เป็นแบบสไตล์ home home เลยก็คือ Life Minute Home Cafe แห่งนี้นั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้รายการ Auto Life TV หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับน้องแอม แล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาเดิมเลยค่ะ 4 ทุ่มครึ่ง แล้วก็มีการติดตามหลากหลายช่องทางเลยคุณผู้ชม สะดวกช่องทางไหนอยากจะดูย้อนหลังก็ได้นะคะค่ำคืนนี้ฝากไว้ด้วยเรื่องราวดีๆของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อะช็อกโกแลตอยู่ไหนอะคะ ช็อกโกแลตต้องมาแล้วนะคะ นี่